ถามเสริมมาอีกว่าแล้วกิยามะฮ์กับอาคิเราะห์มันวันเดียวกันหรือเปล่า
เนอะเดี๋ยวนี้ คนเรียนศาสนานี่ชักเริ่ม ละเอียดแล้วนะ
ครับแยกคำ
แม่ถามละเอียดแล้วนะ
ถามละเอียด
เพราะว่าเวลาที่ผู้รู้ครูอาจารย์เวลาที่เขาสอนบางทีเขาก็
ใช้คำรวบกัน
ใช้ว่าวันอาคิเราะห์บ้างวันกิยามะฮ์บ้าง
มันก็สับสนมันอะไรกันในยังไง
เอ๊ะ แล้วมันวันเดียวกันหรือเปล่านะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ คำว่ายามุลอาคิร อันนี้อ่านใส่สระอีนะ
ครับอาคิร
ใส่กัสรอซะใส่สระอีซะอ่านว่าอาคิร
ครับ ครับ
เพราะว่าในภาษาอาหรับ
ถ้าเปลี่ยน
เขียนเหมือนกันแต่ถ้าใส่สระผิดที่ ความหมายมันไปกันคนละเรื่องเลย
ความหมายเปลี่ยน
ถ้าใส่สระอา
ถ้า ครับเป็นอาคอร
อ่านว่าอาคอร
ครับแปลว่าอะไร
มันแปลว่ายามุลอาคอรก็วันอื่นสิ
วันอื่นๆไม่รู้วันไหน
วันอื่น
ครับ
วันอื่นๆน่ะวันไหนอ่ะวันอื่นๆคือไม่ใช่วันนี้
ครับ
วันอื่น
ครับ
แต่ถ้าอาคิรแปลว่า
สุดท้าย
วันสุดท้าย วันสุดท้าย
ครับ
ตอนนี้วันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่ ดุนยา ล่มสลาย เป็นวันที่เป็นวันแห่งการอวสาน
ของโลก
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ในบางครั้งเนี่ย เรียกว่ายามุสซาอะห์
ครับ วันแห่งอะไรอาจารย์ซาอานี่ถ้าตรงตัวก็การเวลา
วัน ซาอะห์นี่แต่เดิมแปลว่าเวลาแปลว่านาฬิกาก็ได้คือวันที่ได้ถูกกำหนดเวลาไว้
ครับนาฬิกา
เรียบร้อยแล้วคือวันการอวสานนั่นแหละนะ
ครับ ครับ
เช่นในเหตุการณ์ที่ ญิบรีลมาหา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถาม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีว่ามะตาอัสซาอะตุเมื่อไหร่ วันแห่งการอวสานจะเกิดขึ้น
ครับ
วันแห่งการอวสานจะเกิดขึ้น
นบีเคยถูกถามแล้ว
หรือ ในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ก็ใช้คำว่ายามุสซาอะห์เหมือนกัน
ครับ
ในอายะห์อะไรล่ะ ที่ไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ ที่จะร่วงรู้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รู้ถึงสัญญาณถึงสัญลักษณ์
ครับ
ว่าวันแห่งการอวสานถ้าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดมันใกล้แล้วหรืออย่างนี้มันสัญญาณเล็กสัญญาณใหญ่อย่างนี้นะ
อ่า ครับก็มีระบุ
เพราะงั้นวันอาคิรวันอาคิเราะห์ วันซาอะห์ นี่คือวันหนึ่ง
ครับ
วันที่ดุนยามล่มสลาย
ครับ
วันที่จะไม่มีสิ่งใดผู้ใดหลงเหลืออยู่ กุลลุมันอะลัยฮาฟาน
อืม ครับ
บนไม่มีผู้ใดในหน้าโลกนี้จะ
คือ จบแล้ว
มันพินาศหมดอะ
ครับ
พินาศ
อืม
อัลลอฮ์พูดถึง วันไหน
ก็วันอาคิเราะห์
วันแห่งการอวสาน
ครับ
จบพินาศหมด
ครับ
ตอนนี้คำว่าวันกิยามะห์
อีกคำหนึ่งแล้ว
แปลคือ หลังจากที่มนุษย์เนี่ยตอนนี้มนุษย์ก็ตายทยอยตายกันไป
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในอาลัมบารซัค
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเกิดกิยามะห์
ครับ
จะโทษทีหลังจากนั้นก็จะเป็นวันแห่งการล่มสลายวันอาคิร
อาคิเราะห์
วันอาคิร
ครับ ครับ
แล้วก็หรือวันซาอะห์ ทุกอย่างก็จะพินาศหมด
คือทุกชีวิตตายแล้ว
ชั่วชีวิตตายหมด
ตายหมดโลกพังพินาศหมดแล้ว
ไอ้หะดีษ อยู่ในบันทึกอะไรเนี่ยผมจำต้นบันทึกไม่ได้นะที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสภาพ
สลาม
ของการที่หลังจากล่มสลายแล้วเนี่ยจะมีช่วงระยะเวลา
ครับ
40 ปี แต่เราก็ไม่อาจจะทราบได้ว่า40 ปีนี่มัน40 ปีเหมือนอย่าง
ในโลกนี้หรือเปล่า
ดุนยาหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นดุนยาล่มสลายแล้ว
ครับ
ในช่วงที่หลังจากที่พินาศหมดเนี่ยจะมีช่วงระยะเวลา40หลังจากนั้น มนุษย์ก็จะ
มาสู่วันกิยามะฮ์
ฟื้นขึ้น ถูกบังเกิดขึ้นมา
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง เป็นวัน กิยามะห์ ซึ่งในวันนี้ก็มีชื่อเรียกอีกหลายชื่อ
ครับ ยามุดดีน ได้ไหม
ที่อ่านในอันฮัมมาลิกีเยามิดดีน
ครับ ครับ
วันศาสนา
ครับ
อ้าวทำไมถึงเรียกว่าวันศาสนาเพราะเป็นวันที่อัลลอฮ์จะเอาศาสนา
มาตัดสิน
มาตัดสิน
คือกฎหมายอะไรทุกอย่างไม่มีแล้วไม่มีอำนาจอะไรแล้ว
เป็น ไม่มีเอาศาสนาที่มูฮัมมัดประกาศนี่แหละเอามาเป็น
ข้อตัดสิน
ข้อตัดสินเอาความเชื่อของใครจะรอดไม่รอดการปฏิบัติของใครจะ
ครับ
ผ่านไม่ผ่าน หรือ ในอัมมาใช้คำว่าเยามุลฟัส
ครับ
ซาลิกัลเยามุลฟัสลิกานะมีกอตาใช่ไหม
ครับ
ในอัมมาเยามุลฟัสแปลว่าวันแห่งการจำแนกแยก วันแห่งการแยกแยะ
ครับ
ระหว่างจริงกับเท็จถูกกับผิด หรือในอีกหลายอายะเยามุลญะซะ วันแห่งการตอบแทน
การตอบแทน
เยามุลฮิซาบวันแห่งการคิดบัญชี
คิดบัญชีสอบสวน
วันสอบสวนคิดบัญชีวันอะไรอีกล่ะมีชื่อเรียกเยอะ
ครับ
แต่ก็คือ
วันเดียวกันนั่นแหละวัน
หมายถึงวันที่มนุษย์ถูกให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะ
ฟื้นขึ้นมา
ชำระบัญชี
ครับ
และก็ตอบแทน
คือวันที่พี่น้องเข้าใจกันน่ะคือกิยามะห์นั่นแหละ
ตอบ นั่น เพราะดังนั้น
คือวันฟื้น
บรรดานักวิชาการนี่เขาก็จะจำแนกว่าระหว่างวันที่ล่มสลายวันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ระหว่างวันที่
ฟื้นขึ้น
ฟื้นขึ้นมานั้นอีกวันหนึ่งมันมีช่วงระยะเวลา
มาชำระ รอบ
ห่างระหว่างสองวันนี้ก็คือ40 ปี
40 ครับ ครับผม ก็อันนั้น ถือว่าเข้าใจ ระดับหนึ่งแล้วกับคำถามที่พี่น้องได้ถามมาครับผม
ครับ ตอนนี้เนี่ยในวันตอนที่นบีมาสอนเรื่องมนุษย์ตายไปแล้วจะถูกฟื้น
ครับ
ถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้มันเป็นข้อพิพาทที่บรรดาจะมุสลิมจะไม่มุสลิม ก็สงสัย
อิบลิสมันขอกับอัลลอฮ์นะ
ครับ
เวลาที่มันผิดอัลลอฮ์ใช้ให้แสดงคารวะต่ออาดัมอุสยูดูลิอาดัมฟะซะจดูอิลลาอิบลิส
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ยอม
อืม
อัลลอฮ์ใช้ให้มันแสดงคารวะต่ออาดัมมันไม่ยอมมันฝ่าฝืน
ครับ
บอกอัลลอฮ์จะเอาโทษมันว่ายังไงฟะอันซิรนีอิลายามิยุบอาซูน
อืม ประวิงเวลาไว้ก่อน
อย่าเพิ่งเอาโทษข้าตอนนี้นะไปเอาโทษข้าวันไหนอะ
อืม วันนู่นแหละวันกิยามะฮ์แหละ
อิลายามิยุบอาซูนวันที่ถูกให้ฟื้น
วันฟื้น อืม
คืนชีพวันที่ลูกหลานถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมก็นี่ก็อีกชื่อหนึ่งที่ถูกเรียกเหมือนกัน
ใช่ไหม วันที่ถูกให้ฟื้นคืนชีพแต่นี้พอนบีเอาเรื่องอัลบะส
ครับ
การฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเอามาประกาศเนี่ยในนครมักกะฮ์เนี่ยอึกกระทึกเลย
อืม
กลายเป็นข่าวคึกโครมในนครมักกะฮ์ในยุคนั้นเลย
ครับ
มีบางคนเชื่อ บางคน
ก็
เอ๊ะจะจริงไม่จริง
อืม
บางคนก็ปฏิเสธเพราะงั้น
ครับ
ก็กลายเป็นข่าวที่วิพากษ์วิจารณ์กันในยุคนั้นนี่เป็นเหตุที่มาของการประทาน ซูเราะห์อันนะบะหรืออัมมานั่นแหละที่อัลลอฮ์ขึ้นต้นอัมมะยะตะซาอะลูนอานินนะบะอิลอาดีมอัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูน
ครับ ครับอืม
อ่านเรื่อยไปใช่ไหม
ครับ
เป็นข่าวใหญ่เป็น วิพากษ์วิจารณ์อัลลอฮ์ก็พูดถึงเดชานุภาพของพระองค์ อัลลอฮ์ยังไม่ได้ชี้ประเด็นเลยทีเดียวบอกว่าอัลลอฮ์จะให้ฟื้นยังไงทำยังไงอะไรยังไงมา
อืม
แต่อัลลอฮ์พูดถึงเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮ์สร้างอะไรทำอะไรยังไงมาบ้างสิ่งที่ไม่มีเนี่ยอัลลอฮ์ทำให้มีใช่ไหม
อืม อืมครับ
และอัลลอฮ์จะให้ฟื้น
อืม
เป็นเรื่องยากสำหรับพระองค์เหรอ
ครับ
นี้บรรดาคนที่ปฏิเสธศรัทธาปฏิเสธ มูฮัมมัดสอนว่าจะถูกฟื้นคืนชีพนะปฏิเสธไม่เชื่อ แต่วันที่พวกเขาถูกให้ฟื้นมาจริงๆนะ
อืม
ยังไงอัลลอฮ์เล่าไว้ในท้ายของซูเราะห์อันนะบะ
ครับ อืม
ที่อัลลอฮ์บอกว่ายะกูลุลกาฟิรุยาไลตานีกุนตุตุรอบา
ครับ
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานี้จะกล่า
อืม ครับ
วด้วย
อืม
ความหวังลมๆแล้งๆ
ครับ อืมคิดให้ กลายเป็นอืม
คือในภาษาอาหรับเนี่ย
อืม
ถ้า คำว่าละอัลละ
ครับ
ละอัลละ เราเจอบ่อยในกุรอานละอัลละกุมตัตตะกูนอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับ
หวังว่าเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ยำเกรง
ครับ ครับ
คำถ้าใช้คำว่าละอัลลาเนี่ยหวังในสิ่งที่เป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าใช้คำว่าไลต้า
อืม
มันหวังลมๆแรงๆหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ครับ มันเป็นไปไม่ได้อืม
เพราะงั้นในท้ายของ อัมมาน่ะ
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธพอบอกเรื่องนบีสอนเรื่องจะฟื้นไปฟื้นได้ยังไงผุพังเน่าเปื่อยเป็นผุยผงหมดแล้วจะฟื้นได้ยังไงแต่พอพวกเขาฟื้นขึ้นมาจริงๆมันยังไงล่ะยาไลตานีกุนตูตูรอบา
ครับ กุนตุตุรอบา อืม
หวังลมๆแรงๆว่าจะกลับไปเป็นฝุ่นเป็นดินไม่ต้องฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะเจอการ
อืม เป็นดิน อืม ครับการลงโทษ
สอบสวนการชำระบัญชีการลงโทษใช่ไหม
ครับ อืมแล้วก็เป็นสภาพที่อัลเลาะห์เล่าให้ฟังว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อืม
เพราะงั้น อย่าไป เอ๊ะจะจริงไหมเอ๊ะจะไหนและขอบรรดามุสลิมนะครับอย่าใช้คำพูดในสิ่งที่แสดงถึงความไม่มั่นอกมั่นใจ
ครับ
ถ้าชาติหน้ามีจริงอย่างนี้เป็นต้น
อืมคำพูดแบบนี้นี่คือคำพูดอะกีดะห์เนี่ยเสีย
คือถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้
อืม
เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ พูดไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
หรืออะไรอย่างเงี้ย
พูดไม่ได้
ไม่ได้สิ
อืม
นั่นแสดงถึงความไม่มั่นใจไง
อ๋อชาติหน้ามีถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง
ถ้าชาติหน้ามีจริง
อืม
แสดงถึงความไม่มั่นใจเพราะเรื่องของเนี่ย วันอาคิเราะห์วันกิยามะฮ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นหนึ่งในรุกลอีมาน
อืมใช่
ใช่ไหม รุกลอีมาน6ประการเนี่ย
ครับ อืมข้อที่ห้า อืมก็คือศรัทธายามุนอาคิร วันกอดริคอยรีฮิวะชะรีฮิมินัลลอฮ์อืมอัตตุมินาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิ
ข้อ ที่เท่าไหร่ ข้อที่เท่าไหร่
วันยามินอาคิรีวันกอดริคอยรีฮิข้อที่ห้า
ฮะ
อืม
อ้าวข้อที่เท่าไหร่
อันตุมินาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวันยามินอาคิรีวันกอดริคอยรีฮิวะชะรีฮิ
มันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเรียงนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ แต่
ปัญหาก็คือว่าเชื่อให้ถูก
อืม
จะเรียง ลำดับเป็นข้อที่5หรือข้อที่ 6 ไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาก็คือต้องเชื่อแล้วก็เชื่อให้ถูกด้วย
ครับก็ไม่ได้มีปัญหา อืม
เพราะงั้น เมื่อมันเป็นแก่นมันเป็นแกนของความเชื่อเป็นรุกล
อืม
นะของการศรัทธา
ครับ
เราจะมาลังเลเอ๊ะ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  เพราะงั้นขออย่าได้พูดเลยนะถ้าชาติหน้ามีจริง
อืม
บางคนเนี่ย โกรธกัน
ครับ
ถ้าชาติหน้ามีจริงมึงกับกูอย่าได้เจอกันอีกเลย
อืมเกลียดกันถึงขนาดนั้น
โอ้โหนี่เผลอแล้วเผลอหลุดไปเลยหลุดเนี่ย
อืม
แสดงว่าไม่มั่นใจแต่ว่าจะมีไหม
ครับ อืม อันนี้เป็นคำพูดที่ห้ามพูด
อย่าต้อง
ต้องระวัง แล้วก็ในการศรัทธาหกประการอย่างที่ยกมาเนี่ยก็คือ ต้องศรัทธาทั้งหมดไม่ใช่ว่าศรัทธาแค่สามแค่สี่แล้วก็เรื่องนี้ เข้าใจไม่ถูก จะผิดพลาดไปด้วยไหม
ไม่ได้
อืม คือห้าประการเนี่ยเข้าใจหมดเลยแต่ว่าเรื่องอาคิเราะห์มันก็อย่างเงี้ยคืออาจจะผิดจะถูกก็ถือว่าทำให้เสียไหม
ต้อง นี่คือฐาน
เสียทั้งหมดไหม อืม
นี่คือฐานมันเป็นรุกลอีหม่านนะ
ครับ ครับ
รุกลคำว่ารุกนุนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยแปลว่าหลัก
ครับ
รุกนุนน่ะหลักเดียว
ครับ
พอหลายๆหลักนี่ก็ใช้คำในรูปของพหูพจน์เรียกว่าอาร์การ
ครับ ครับ
เพราะงั้นเอาเด็กๆบอกว่า รุกลอีหม่านบรรดาออกมาออกสำเนียงนี่รุกลอีหม่าน
ครับ อ๋อ
หรืออาร์การนุนอีหม่านเอาเหอะ
ครับ
แต่ว่าขอให้ได้เข้าใจ
ครับ
ใน6ประการเนี่ยจริงๆเรื่องหลักศรัทธาเนี่ยนบีมาสอนเยอะ
อืม
เยอะหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีในซอฮีฮ์มุสลิมนี่รายงานบอกว่าอัลอีมานุบิดอุนวะซิตตูนะชุอะบะฮ์
อืม
อีมานมีมากกว่า
ครับ
60ในหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมบอก 70ไม่ขัดกันหรอกนะ
ครับ อืม
พออธิบายสอดประสานกัน ระหว่าง60ถึง70เนี่ย
ครับ
อะลาฮะสูงสุดสำคัญที่สุดลาอิลาฮะอิลลัลลอ
อืม ครับ
ฮ์
การศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า
คือเรื่องสำคัญที่สุดเลยอะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าเชื่อเรื่อง อัลลอฮ์ไม่ถูกต้องแล้วอย่างอื่นนะหายนะหมดเลย
อืม
ไม่เชื่อแล้วก็เชื่อไม่ถูกนะอย่างอื่นหายนะหมดเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะงั้นก้าวแรกของคนที่จะมาเป็นมุสลิมคืออะไร
อืม
เรื่องเชื่อในเรื่องของอัลลอฮ์ก่อนนบีก็ประกาศอิสลามเริ่มต้นอย่างนี้แหละเรื่องของอัลลอฮ์ก่อนไม่ใช่
อัลลอฮ์ ต้องให้ถูก ครับ
ไปสอนให้ ภาคปฏิบัติก่อนอะไรก่อนไม่ใช่
อืม ครับ อืม พูดถึงก็คือความเชื่อนี่สำคัญเป็นลำดับแรก
เป็นสำคัญตอนนี้พอเชื่อในเรื่องของอัลลอฮ์ละ
อืม ครับ
ที่นบี บอกว่ามันเยอะอ่ะมัน60 70เนี่ยนะแต่ที่มันเป็นหลักเป็นแกนเหมือนอย่างกับบ้านเราเนี่ย
อืม
หรืออาคารหลังเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างอาจารย์
อืม
รชดินดูสิมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง
อืม อืม มีฝ้ามี
เอาฝ้าออกอาคารพังไหม
ก็ยังไม่พัง
เอาไฟออกอาคารพังไหม
ก็ยังไม่พัง
กล้องตั้งทำไมเยอะแยะเอาออกไปสักตัวเนี่ยอาคารมันพังไหม
อืม อืม ไม่พัง
ไม่พังเพราะนี่มันไม่ได้เป็นหลักไง
ครับ
มันเป็นองค์ประกอบเอาหน้าต่างออกไป
อืม ก็ยังไม่พัง
อาคารก็ยังไม่พังเอาประตูออกไปอาคารก็ยังไม่พัง
อืมครับ
แต่ถ้าเอาเสา
เสาหลัก
ที่ออกไปอาคารมันหล่นลงมาเพราะงั้น
อืม
รากฐาน
อืม
ของการศรัทธาเนี่ย ที่เป็นหลักมันมีหก
ครับ อืม
ไอในหกเนี่ยมันต้องไม่แหว่งมันต้องไม่พร่องมันต้องไม่
อืม
จริงอยู่คุณศรัทธาในเรื่องของอัลลอฮ์อย่างถูกต้องอย่างดีงามแต่คุณศรัทธาในเรื่องรอซูลไม่ถูก
ครับ
คุณหรือคุณศรัทธาในเรื่องของอัลลอฮ์ในเรื่องของรอซูลถูกต้องแต่คุณศรัทธาในเรื่อง
อืม อืม
อะไรในหกประการเนี่ย
ฮะ
ไม่ถูกอย่างเช่น
ครับ
ในพวกกลุ่มกอดริยะห์
กอตริยะก็คือเรื่องของกอดอกอดัต
คนพวกนี้เชื่อศรัทธาในเรื่องกอฎอกอดัรเรื่องการกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์อย่างผิดพลาด
ครับ
แล้วท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็ฟัตวาฟันโครมเลย
อืม
อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรฟัตวาว่าไงอ่ะ วัลลซียะฮลิฟุบิฮิอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรขอสาบานต่อผู้ซึ่งที่อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร
อืม
ยืนกรานสาบานต่อพระองค์
ก็คืออัลลอฮ์เนี่ย
ก็คือขอสาบานต่ออัลลอฮ์เป็นสำนวนภาษานะ
ครับ
หรือขอสาบานต่ออัลลอฮ์ลาอันนะละอะฮะดีฮิมมิสละอูฮูดินซะฮะบันคนพวกนี้ ที่เชื่อเรื่องกอฎอกอดัรไม่ถูกเนี่ย แม้ว่าพวกเขาจะมีทองดั่งภูเขาอูฮุด
อืม เป็นภูเขาเลย
ทองเป็นภูเขาเหล่ากา
อืม
ฟะอัมฟะกูแล้วก็เอาไปบริจาคมากอบิลัลลอฮุมินฮุอัลลอฮ์ก็ไม่รับ
ครับ อืม
อัลลอฮ์ไม่รับการบริจาคเพราะอะไรเพราะเชื่อไม่ถูกเพราะงั้น
ครับ อืม
ที่มันเป็นหลักเนี่ยรุกล
ครับ
ที่มันเป็นหลักเนี่ย
อืม
เชื่อให้ถูก
ครับ ก็คือสมมุติถ้าเราพูดว่าเชื่ออัลลอฮ์ถูกแล้วอันนี้คือหลักใหญ่เราเอาได้แล้วแหละแต่ประการอื่นพี่น้องกำลังเรียนศึกษาต่อไปอาจจะมีอะไรคือเราอยู่ในระหว่างการเรียน
อ๋อขั้นตอนของการเรียนอันนั้นเป็นอีกกรณีหนึ่งเป็น step จริงๆแล้วนบีก็สอนอิสลามเป็น
อ่า ครับ อ่า
step เหมือนกัน
ครับคือบางทีเนี่ยพอถ้ามามองว่าเอ๊ะเราจะมาอาเลมกันวันชั่ววันชั่วคืนได้ยังไงนบีเผยแพร่อากีดะห์13 ปีในมักกะฮ์ไม่ใช่แป๊บเดียวเรามาเรียนกันอย่างเงี้ย
คือก้าวแรกเนี่ยนบีสอนให้บรรดาผู้คนล้างความเชื่อผิดๆออกแล้วก็เอาเชื่อที่ถูกต้องใส่เข้าไป
ครับ
ก็คือประโยค ที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อืม ตัดพระเจ้าอื่นออกให้หมด
ยกเว้นอัลลอฮ์ที่เป็นอิลาฮ์อย่างเดียว
ครับ
นบีก็สอน เป็นสอนเป็น step เวลาเริ่มแรกของการประกาศอิสลามนบีสอนเรื่องสาระสำคัญหลักก่อนเลยเนี่ยเรื่องอะกีดะห์เรื่องเตาฮีด
ครับ อืม
แต่นี้มันมีคำอ้างของกลุ่ม เลอะเทอะกลุ่มศัตรูของอิสลาม
ครับ
ที่บอกว่านบีเรียกญาติพี่น้องประชุม
อืม
หลังจากอัลลอฮ์สั่งว่าวะอันซิรอาชีเราะตะกัลอักรบินเจ้าจงประกาศกับวงศาคณาญาติที่ใกล้ชิดก่อนให้เริ่มต้นการประกาศอิสลามประกาศจาก
อืม
วงศาคณาญาติก่อนนบีก็เรียกบรรดาญาติพี่น้องมาประชุม
ครับ ครับ
ในขณะที่กลุ่มชีอะห์บอกว่าพอเรียกญาติพี่น้องมาประชุมนบีก็ถามว่าใครที่จะเป็นวาริสของฉันเป็นวาซีของฉัน
อืมพูด
เป็นผู้ที่
สืบทอดทายาท
สื รับไม้ต่อจากฉัน
อืม
คือกลุ่มชีอะห์อ้างว่านบีประกาศตั้งอาลีเป็นตัวแทน
ในที่ว่าตัวบทเนี่ยมาเรียกญาติพี่น้องมาเนี่ย
ยังไม่ได้สอนให้คนได้เชื่ออัลลอฮ์เลยนะ
อ๋อ ครับ
จะตั้งตัวแทนแล้วนะ
อืม
<laughs> เลอะเทอะไหมล่ะ
ครับ
อ๋อเหรอแล้วตอนนั้นอาลียังเด็ก
อืมยังเป็นเด็กอยู่
เนี่ยคือความเลอะเทอะมันก็หกไม่เนียนไง
ครับ
หรือเอาเริ่มต้นของการประกาศอิสลามนบีทำอะไร สร้างรัฐะก่อนเลยไง
อืม อืมก็ไม่ใช่
สร้างรัฐะอิสลามก่อนเลยไง
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
มันอย่า เอาต้นไปไว้ปลายเอาปลายมาไว้ต้นนะ
ครับ
มันก็จะหัวหกก้นขวิดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยนบีประกาศอิสลามเป็น step แม้กระทั่งนบีส่งมูอาซบินญะบัน ไปที่เยเมน
ครับ
ไปที่ยามันนะนบีก็สั่งมูอาซนะ มูอาซไปสอนเขา ให้ศรัทธาเชื่อในเรื่องของอัลลอฮ์พอเขาศรัทธาดีไปบอกนะฉันเป็นนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์พอเขาศรัทธาดีไปบอกนะเนี่ย
ครับ อืมนบีก็พูดเป็นลำดับ
เป็นข้อ
อืม
เป็นเรื่องของความเชื่อเรียงมาก่อนเลยพอเขาเชื่อศรัทธาดีอย่างถูกต้องแล้วเอาไปบอกเรื่องหลักปฏิบัติเขางั้น
ครับ
ตอนนี้อย่างคนบ้านเราเนี่ยใครที่จะมาเป็นมุสลิมสักคนหนึ่งเนี่ยเรากล่าวจับเขากล่าวชะละละละ หรือบางคนอัชฮะดุอัลราอีราไม่
อืม อืม อืม
มัน
อืม
คือเขาพยายามนะจะเอาให้ชัดนะ
ครับ ครับ อืม
<laughs> จะเอาให้ชัดเอาละพอเขากล่าวเราหยวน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 กันเสร็จแล้วเอาไปสุนะ
อืมก็คือยังไม่รู้เลยว่าเชื่อถูกไหม
เอาไปมาโซยาวีเอาไปคลิปซะ
อ่า ครับ อืม
คิดว่าถ้าไม่คลิปแล้วเป็นมุสลิมไม่ซอ
อืม
ถามว่าเขาเชื่อเรื่องอัลลอฮ์ถูกหรือยัง
ครับ
พ
อืมื้
นฐานความเชื่อหลักความเชื่อเขามีหรือยัง
ครับ
คือเราเนี่ยจะไปเอาเรื่องปลายมาเป็นเรื่องต้น
ครับ
แต่ในขณะที่เรื่องต้นเรื่องหลักเนี่ยเรายัง
อืม
รั่วอยู่เลยเนี่ย
ครับ
รั่วเพราะงั้น
อืม
เอาอย่างที่นบีสั่งมูอาซบินญะบันเอาให้เขาสอนให้รู้เรื่องความเชื่ออย่างถูกต้องก่อนหนึ่งเป็น
ครับ
step ไปนะ
ครับ
เป็น step ไป
อืม อืมครับผม
บางคนพอ มาเป็นมุสลิมในเดือนบวชพอกล่าวกะลิมอชะฮาดะแล้วจับบวชเลย
อืม
อัลลอฮ์ แทบจะ bye bye ตอน
อืม
วันแรกเลย
ครับแต่บางคนก็มีบางคนมีใจอาสาอยากจะลอง
ไม่ไหว นั่นคือ
ก็แล้วแต่ อืม
เขาขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของหัวใจ
ครับ
มุสลิม ที่ถือศีลอดกันกาเฟรเขามา โอ้โหทึ่งนะ
อืม
เป็นทำได้ยังไงเนี่ยอดตั้งแต่เช้ายัน
มันทำยังไง 10 กว่าชั่วโมง
โอ้โหยันเย็นอะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่มันได้ยังไงกันเนี่ย
อืม ครับ น้ำก็ไม่ได้
ก็งั้นมุสลิมบางคนก็ไม่เข้มแข็ง
ครับ นี่
ใช่ไหมล่ะแล้ว
บางคนอาเหลมเกินอาจารย์ถือศีลอดเนี่ยน้ำก็ไม่ได้น้ำลายก็ไม่กลืนอีกคอเป็นผงเลยฮะเนี่ย
ในอดีตเนี่ยบ้วนน้ำลายกันปิดปิดปิดทำนาด้วยในอดีตอ่ะ
อืม อืม กลืนน้ำลายก็ไม่ได้ นั่นคือเข้าใจผิด
ก็คือเอ้าเรื่องการปฏิบัติหลักปฏิบัติมันมาหลังจาก
อืม
เรื่องอะไร
ศรัทธา
พื้นฐานความเชื่อ
ครับ
ให้สอนเป็น step พอหัวใจมั่นดีแล้วเนี่ยตอนนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ละ
อืม
เรื่องอื่นๆมันก็จะตามมาไม่ยากละ
ครับ
ไอ้ตรงหัวใจไม่มั่นนะสิ
อืม
หัวใจไม่มั่นทำไมอ่ะให้ทำอะไรมันก็เอาหมดแหละเพราะอะไรเพราะมันจะเอาเมีย
มัน อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
ให้มันกล่าวว่าอย่างนั้นมันกล่าวมันทำอะไรมันทำ
อืม อืม
พอแต่งเมียให้มันไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ เพราะมันไม่ได้หัวใจมั่นเนี่ยมันก็เลยปัญหาสังคมเกิดอย่างนี้แหละ
อืม ครับผม ก็ อันนี้ประเด็นกิยามะอะไรก็คือมันเกี่ยวเรื่องของอีหม่านด้วยอาจารย์ก็ได้อธิบายควบไปด้วยนะครับถึงหลัก6ประการนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
เพราะงั้นอย่ากล่าวใช่นะ
อืม
ในถ้อยคำที่แสดงถึงความไม่มั่นใจอ่ะ
ต่อวันอาคิเราะห์วันกิยามะฮ์
ถ้าชาติหน้ามีจริง
อืม
เราคงจะได้เจอกันอีก หรือมึงกับกูเนี่ย อะไรนะ
ครับ
อย่าได้เจอกันอีกเลยถ้าชาติหน้ามีจริงมึงกับกูอย่าไม่ว่าจะพูดในแง่ของความรักหรือความโกรธความเกลียดอะไรถ้าพูดด้วยถ้อยคำที่แสดงถึงความไม่มั่นใจมันทำให้เสียอะกีดะห์
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ